วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับในระบบกลางของบริษัทอินดีมกรุ๊ปนะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้นะครับข้อมูลของบริษัทอินดีมกรุ๊ปกันนะครับว่าธุรกิจที่เรากำลังทำอยู่นี้นะครับเป็นธุรกิจแบบไหนนะครับมีสินค้าอะไรน่าสนใจบ้างนะครับและแผนรายได้ที่ทำให้สร้างมนุษย์เงินล้านในอินดีมเนี่ยที่เขามีรายได้เข้ากระเป๋ากันทุกๆสัปดาห์เนี่ยเขารับรายได้กันกี่ช่องทางกันบ้างรวมไปถึงมาอัปเดตโปรโมชั่นต่างๆนะครับที่ทางบริษัทอินดีมมอบให้กับพี่ๆสมาชิกทุกๆท่านเลยนะครับสำหรับสมาชิกอินดีมนะครับคนเก่านะครับอาจจะรู้อยู่แล้วว่าหลังจากนี้จะมีอะไรให้ดูแต่คนใหม่ครับผมอยากจะให้ตั้งใจฟังผมมีคลิปวิดีโอหนึ่งคลิปครับเป็นคลิปวิดีโอที่พูดโดยผู้บริหารของเรานะครับพูดถึงวิสัยทัศน์ของธุรกิจอินดีมใครยังไม่เคยดูไปดูพร้อมกันครับ
อินดีมคืออาณาจักรแห่งนวัตกรรมที่มี Innovation Design และ Empire เป็นเสาหลักสำคัญของการทำธุรกิจครับ หน้าที่ของเราครับคือสนับสนุนความสำเร็จของสมาชิกภายใต้แนวคิด Social Enterprise ครับ โดยกลยุทธ์ทางการตลาดครับ เรามุ่งเน้นการใช้นวัตกรรมเพื่อผลิตสินค้าที่มีคุณภาพสูง ใช้แล้วเกิดผลลัพธ์อย่างน่าพึงพอใจครับ และสำคัญที่สุดครับ เราใช้แผนธุรกิจที่สร้างผลตอบแทนกับสมาชิกอย่างยุติธรรม และนอกจากนี้ครับ เราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาสังคม เราจึงได้สร้างงานให้กับกลุ่มเกษตรกร รวมถึงพันธมิตรที่สำคัญทางธุรกิจที่เป็นหน่วยสนับสนุน และผลิตวัตถุดิบ ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญในการผลิตสินค้าของพวกเราครับ เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างมั่นคงและยั่งยืนในทุกภาคส่วนครับ เพราะความสำเร็จของคุณคืองานของอินดีมครับ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอที่จบไปนะฮะคุ้นหน้าคุ้นตาผู้บรรยายคุ้นหน้าคุ้นตาดาราที่อยู่ในคลิปหรือเปล่าครับอ่าผมเชื่อว่าสมาชิกอินดีมกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรู้จักบุคคลคนนี้เป็นอย่างดีนะครับอาจจะเคยพบเห็นผ่านทางสื่อ YouTube นะครับว่าเป็นพิธีกรรายการอายุน้อยร้อยล้านรายการก้องสตอรี่เป็นเจ้าของธุรกิจอีกเยอะแยะมากมายนะครับมีหลายๆคนสอบถามเข้ามาว่าคุณก้อง อรรฆรัตน์ นิติพนนะครับเป็นอะไรกับธุรกิจอินดีมนะครับผมขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้เลยนะครับเป็นการประชาสัมพันธ์ให้พี่ๆหลายๆคนที่ยังไม่ทราบคุณก้องคือหนึ่งในผู้บริหารของธุรกิจอินดีมครับไม่ใช่ brand ambassador นะครับไม่ใช่พรีเซนเตอร์ที่เราจ้างมาโปรโมทนะครับไม่ใช่ดาราพิธีกรที่เราจ้างมาเขาคือคนที่ก่อตั้งบริษัทอินดีมขึ้นมาตั้งแต่วันแรกและเป็นผู้บริหารตัวจริงของธุรกิจอินดีมของเรานะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าเวลาที่ใครหลายๆคนนะครับมีการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับธุรกิจอินดีมว่านี่คือธุรกิจของคุณก้องมั่นใจเลยครับว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นเป็นเรื่องจริงอยู่แล้วนะครับเราเนี่ย ได้ใครที่เป็น เอฟ ซี รายการอายุน้อยร้อยล้านเนี่ยจะรู้ว่าคุณก้องเป็นคนที่มีธุรกิจอยู่ในมือเยอะมากมากมากนะครับ เป็นคนที่สัมภาษณ์นะครับคนสำเร็จนะครับไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจพ่อค้านะครับอสังหาริมทรัพย์หรือว่าธุรกิจต่างๆที่ประสบความสำเร็จหลักร้อยล้านผ่านการสัมภาษณ์โดยคุณก้องมาแล้วทำให้คุณก้องเนี่ยได้สั่งสมประสบการณ์สั่งสมเทคนิคดีๆที่ได้รับจากการสัมภาษณ์นะครับจากคนสำเร็จนับร้อยนับพันคนคุณก้องได้ใช้เทคนิคเหล่านั้นแหละครับมาจัดตั้งนะครับธุรกิจอินดีมขึ้นมาเพื่อมีจุดประสงค์ในการสร้างโอกาสสร้างรายได้สร้างธุรกิจให้กับคนไทยและคนไทยที่อยู่ต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กำลังมองหาธุรกิจดีๆสักตัวหนึ่งนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับอินดีมคือธุรกิจที่ตอบโจทย์มากๆอย่างที่ผมกล่าวไปก่อนเริ่มคลิปว่าธุรกิจอาหารเสริมเนี่ยปัจจุบันนี้ถือเป็นปัจจัยที่เป็นปัจจัยหลักอีกชิ้นหนึ่งของมนุษย์แล้วนะครับเพราะว่าเชื้อไวรัสโควิดเนี่ยทำให้คนปรับตัวหันมาดูแลสุขภาพมากขึ้นและธุรกิจอินดีมก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่มอบทั้งโอกาสทั้งรายได้และสุขภาพที่ดีให้กับพี่ๆสมาชิกนะครับนอกจากคุณก้อง อรรฆรัตน์ นิติพนแล้วนะครับทางบริษัทอินดีมของเราเนี่ยก็ยังมีผู้บริหารที่เก่งและมีความสามารถอีกสี่ท่านด้วยกันนะครับซึ่งผมอาจจะเล่าชีวประวัติของแต่ละท่านเนี่ยไม่ครบนะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีประวัติ นะครับมีประวัติมีประสบการณ์ที่สั่งสมมาหลายสิบปีเยอะมากๆถ้าให้เล่าว่ามีธุรกิจอะไรบ้างเนี่ยโหต้องใช้เวลาเป็นสัปดาห์เลยนะครับเริ่มต้นกันที่ท่านแรกเลยนะครับหม่อมหลวงพอยศกัลยาณวงศ์นะครับหรือว่าคุณตรงนั่นเองนะครับสำหรับใครที่อาจจะเคยพบเห็นนะครับคุณตรงนะครับผ่านทางคลิปวิดีโอผ่านหนังสือของ Facebook อินดีม Thailand นะครับคุณตรงคือหนึ่งในผู้บริหารของบริษัท อินดีม Group ครับมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการเงินนะครับเรื่องของกฎหมายเรื่องของภาษีรวมไปถึงมีความเชี่ยวชาญในการผลักดันบริษัทชั้นนำทั่วประเทศให้เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์และอินดีมของเราครับในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้เรามีแผนนะครับที่จะ นำพาบริษัทอินดีมของเราเนี่ยเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนดำเนินการนั่นเองนะครับและพี่ๆสมาชิกทุกๆคนนั่นแหละครับคือกำลังสำคัญในการร่วมกันพาบริษัทอินดีมเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์นะครับคุณตรงเป็นคนที่มีความสามารถหลายด้านนะครับอยู่เบื้องหลังบริษัทที่ประสบความสำเร็จในประเทศไทยหลายบริษัทเลยนะครับและคุณตรงเนี่ยเป็นกำลังเป็นกำลังหลักสำคัญนะครับในการผลักดันธุรกิจอินดีมให้เติบโตมาตลอดสี่ปีนี้นะครับ ท่านต่อไปคือคุณสมภพปั้นศรีหรือคุณโจ้นั่นเองคนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเจ้าพ่อ connection ของเมืองไทยเลยเป็นคนที่มีหุ้นส่วนหรือว่า partner ทางธุรกิจเยอะแยะมากมายหลายสาขามีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการทำการตลาดและสื่อออนไลน์ครับคุณโจ้เป็นหนึ่งในบริหารฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศครับคอยดูแลเรื่องของระบบเรื่องของการอำนวยความสะดวกใครที่เป็นสมาชิกอินดีมจะรู้ว่าขั้นตอนการจัดส่งสินค้าการสั่งซื้อสินค้าของอินดีมเนี่ยสามารถทำได้ผ่านสื่อออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อินดีมเรียกว่าเป็นธุรกิจ network marketing ธุรกิจแรกที่ทำงานออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่สมัครสมาชิกสั่งซื้อสินค้าจนกระทั่งสินค้าไปวางถึงหน้าบ้านท่านแทบเรียกได้ว่าแทบไม่ต้อง มีการออฟไลน์เลย สั่งสินค้าผ่านอินเทอร์เน็ต ร้อยเปอร์เซ็นต์ การชำระเงินก็แสนสะดวกสบาย ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตนะครับ เคาน์เตอร์เซอร์วิส การโอน คิว อาร์ Code ทุกอย่างเนี้ยเกิดจาก connection ของคุณโจทางนั้นเลยนะครับ และอีกหนึ่งคนครับที่เรียกได้เรียกได้ว่ามีประสบการณ์ตรงในธุรกิจออนไลน์นะครับ ก็คือคุณลวิพัฒน์ลวีเผ่าวงศ์หรือคุณโอมนั่นเองนะครับ พี่ๆสมาชิกก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาคุณโอม เพราะว่าคุณโอมเนี่ยเป็นคนที่ออกมาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับธุรกิจอินดีมค่อนข้างเยอะมากๆเลยผ่านทางเพจ Facebook อินดีม Thailand เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังนะครับ บริษัท Network Marketing ที่ประสบความสำเร็จหลักพันล้านมาแล้ว แต่ปัจจุบันนี้ครับคุณโอมและผู้บริหารอีกสี่ท่าน มาร่วมมือกันจับมือกันจัดตั้งบริษัทอินดีมขึ้นมา เพื่อหวังว่าให้อินดีมเนี่ยเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่สามารถสร้างโอกาสให้กับคนไทยทั้งประเทศ และแน่นอนเป็นธุรกิจที่จะต้องประสบความสำเร็จหลักพันล้านเช่นเดียวกันนะครับ อีกหนึ่งท่านครับ ผู้บริหารหญิงสุดสวยว่าที่คุณแม่มือใหม่ของเรานะครับ คุณแนนนี่พัทรนันดีรัศมีนะครับ หรือว่าหลายหลายคนเนี่ยอาจจะรู้จักเธอในนามของคุณแนนนี่เกอร์ลี่เบอร์รี่นะครับ เธอไม่ได้เป็นพิธีกรไม่ได้มาไม่ได้มาร้องเพลงให้กับบริษัทอินดีมนะครับ แต่เธอคือผู้บริหารของบริษัทอินดีมกรุ๊ปนั่นเอง คุณแนนนี่นะครับสำหรับใครหลาย ๆ คนที่ยังไม่รู้เธอมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการ coaching และการ consult ให้กับสมาชิกของเรา เป็นคนที่สามารถจัดตั้งคอร์สการมอบ mindset อ่าเป็นเป็นคอร์สสอนพัฒนานะครับผู้นำนะครับให้ประสบความสำเร็จในธุรกิจ Network Marketing นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญหลักในการจัดตั้งระบบกลางแห่งการพัฒนาคู่กันกับคุณโอมรวิพัฒน์ลวีเผ่าพงษ์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบกลางของเรามีให้เรียนรู้ทุกสัปดาห์เลย และผมบอกเลยว่าธุรกิจอินดีมจุดเด่นของเราคือ มีสักกี่บริษัทครับที่คุณจะสามารถรับรู้และเรียนรู้ข้อมูลตรงจากผู้บริหารของเรานะครับ ผู้บริหารของเราคุณโอมและคุณแอนนี่เนี่ยมาร่วมแชร์มาร่วมแบ่งปันมาร่วมแนะนำเทคนิคดีๆให้กับพี่ๆสมาชิกได้รับชมทุกสัปดาห์ โดยเป็นตัวผู้บริหารพูดเองเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับอยากจะให้เข้าร่วมกันทุกๆสัปดาห์เลยนะฮะ เนื่องจากอินดีมครับเป็นธุรกิจที่ดำเนินธุรกิจเนี่ยปีนี้เข้าสู่ปีที่สี่แล้วเป็นธุรกิจที่จัดจำหน่ายสินค้าผ่านระบบดิจิตอลแพลตฟอร์มออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากเป็นธุรกิจที่เติบโตต่อเนื่องตลอด สี่ ปี และทำออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้มีรายการชื่อดังที่นำเสนอเกี่ยวกับธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ สนใจธุรกิจของเราครับ อยากรู้ว่าอินดีมเป็นยังไง เป็นธุรกิจแบบไหนมีแนวทางเป็นยังไงนะครับ รายการชื่อดังไม่ว่าจะเป็นรายการเพชรลามา Today Show ตีสิบ Day อายุน้อยร้อยล้าน ก้องสตอรี่ รายการเหล่านี้รายการคุณภาพที่มีผู้ติดตามหลักล้านคน คนไทยทุกคนต้องรู้จักรายการเหล่านี้ ไม่รายการใดก็รายการหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นสมาชิกใหม่ที่รับชมอยู่ตอนนี้อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับธุรกิจอินดีมง่ายมากๆครับ ทุกคนมีโทรศัพท์มือถือครับ เปิดไปที่ Google ครับ พิมพ์คำว่าอินดีมจะมีรายการรวมถึงสื่อสำนักข่าวต่างๆ ที่นำเสนอแนวทางนะครับของธุรกิจอินดีมวิสัยทัศน์ของธุรกิจอินดีมนะครับและอยากจะไปดูคลิปวิดีโอสามารถไปรับชมได้ทาง YouTube เลยนะครับ ทางผู้บริหารของเรา คุณแนนนี่และคุณโอมรวิพัฒน์เนี่ยออกไปประชาสัมพันธ์ให้คนไทยทั้งประเทศได้รู้จักธุรกิจอินดีมของเรามากขึ้นผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากรับชมไปดูได้เลยนะฮะ อีกสิ่งหนึ่งครับที่ทำให้ธุรกิจอินดีมเนี่ยโดดเด่นและแตกต่างจากหลายๆบริษัทคือเรามีสินค้าระดับพรีเมียมครับเรียกได้ว่าสินค้าของเราเนี่ยเทียบเท่าสินค้าชั้นนำชื่อดังเคาน์เตอร์แบรนด์หลายๆตัวเลยนะครับเพราะเราสามารถควบคุมคุณภาพการผลิตสินค้าได้เองเพราะว่าเรามีโรงงานเป็นของตัวเองอยู่ที่อำเภอแม่ลาวครับจังหวัดเชียงรายมีพื้นที่กว่าเจ็ดร้อยไร่ที่สำคัญวัตถุดิบที่เรานำมาใช้นะครับในส่วนของผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพดูแลสุขภาพผิวเนี่ยนะครับก็จะมีตัวน้ำพุแร่เย็นซึ่งเป็นวัตถุดิบเกรดพรีเมียม ตัวนี้นะครับขึ้นเฉพาะเป็นน้ำพุที่ผุดขึ้นมาในพื้นที่จังหวัดเชียงรายเท่านั้นนะครับที่อำเภอแม่ลาวเท่านั้นด้วยและเฉพาะตรงที่โรงงานของเราตั้งอยู่เท่านั้นด้วยนะครับมีหลายๆบริษัทครับต้องการลิขสิทธิ์ในการนำตัวน้ำพุแร่เย็นตรงนี้เนี่ยไปเป็นส่วนผสมของผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพผิวนะครับแต่ว่าลิขสิทธิ์นี้สงวนเฉพาะสมาชิกอินดีมเท่านั้นนะครับรวมไปถึงครับที่คุณก้องได้กล่าวไว้ในต้นคลิปว่าเรามีการสร้างรายได้กับกลุ่มเกษตรกรโดยที่เราเนี่ยคัดสรรคุณภาพนะครับของวัตถุดิบอย่างดีโดยเฉพาะตัวข้าวหอมเมืองปายข้าวสามสีขึ้นชื่อของจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็คืออีกหนึ่งส่วนประกอบหลักในการที่จะผลิตผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพผิวนะครับ ตัวนี้เนี่ยนอกจากเป็นสินค้าระดับพรีเมียมวัตถุดิบเกรดพรีเมียมแล้วยังเป็นการสร้างรายได้ให้กับกลุ่มเกษตรกรด้วยในยุคสมัยนี้ครับสถานการณ์โควิดนะครับหลายๆคนเนี่ยก็ได้รับผลกระทบถ้าเราสามารถมีน้ำใจนะครับหรือว่าสร้างรายได้ให้กับกลุ่มเกษตรกรได้ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ไปในตัวและเรายังใช้ได้ใช้สินค้าที่ดีและพรีเมียมอีกด้วย มาถึงช่วงที่หลายคนรอคอยครับสำหรับการ เริ่มต้นธุรกิจกับบริษัทอินดีมกรุ๊ปหลายๆคนเนี่ยผมเชื่อว่าคนที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้ ต้องได้รับการเชิญชวนและการแนะนำโดยผู้นำอยู่แล้วว่าวันพฤหัสบดีมีการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับธุรกิจอินดีมนะครับเข้ามารับชมเข้ามารับฟังเพราะฉะนั้นใครที่ ได้รับข้อมูลไปแล้วนะครับวันนี้อยากจะให้มารับทราบข้อมูลอีกครั้งหนึ่งสำหรับการที่จะเริ่มต้นธุรกิจอินดีมมีเงื่อนไขและมีกฎระเบียบอะไรยังไงบ้างนะครับสำหรับสมาชิกชาวไทยครับสามารถใช้ข้อมูลในบัตรประชาชนในการสมัครสมาชิกได้เลยและชาวต่างชาติครับสามารถใช้ข้อมูลในพาสปอร์ตนะครับสมัครสมาชิกอินดีมได้เช่นเดียวกันนะฮะ เงื่อนไขมีสามข้อครับจำง่ายๆครับข้อแรกคืออายุสิบแปดปีขึ้นไปนะฮะเรียกได้ว่าทำอินดีมต้องสิบแปดบวกนั่นเองนะครับข้อที่สองคือมีการชำระค่าสมาชิกรายปีปีแรกสามร้อยห้าสิบบาทปีต่อไปปีละสามร้อยบาทนะครับคุณจะได้รับประกัน อุบัติเหตุกรณีเสียชีวิตจากบริษัท เจ พี ประกันภัยมูลค่า หนึ่งแสน บาทซึ่งโปรโมชั่นของอินดีมยังไม่จบแค่นี้ครับเราฟรีค่าสมัครในปีแรกให้เลยสามร้อยห้าสิบบาทนะครับไม่ต้องจ่ายแม้แต่บาทเดียวรอต่อสมาชิกรายปีปีต่อไปเพียงแค่สามร้อยบาทเท่านั้นเรียกว่าเป็นสมาชิกอินดีมแบบฟรีๆนะครับคุณก็ได้รับประกันภัยแล้วนะฮะแล้วคุณต้องทำการเลือกซื้อสินค้า นะครับและชำระค่าบริการก็คือการเป็นสมาชิกอินดีมอย่างเต็มตัวเนี่ยเราจะต้องมีแพ็กเกจสินค้านะครับไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจใดก็ตามนะครับไว้ครอบครองหนึ่งแพ็กเกจเพื่อจะเป็นช่องทางในการรับรายได้ในธุรกิจอินดีมนะครับ ไอ ดี Point ครับการที่คุณมี แอล พี เอฟ ไว้ในครอบครองคุณจะสามารถใช้งาน ไอ ดี Point ได้ ไอ ดี Point คืออะไรคือคะแนนสะสมของสมาชิกที่สามารถนำไปแลกซื้อสินค้าใช้เป็นส่วนลดซื้อสินค้า partner เป็นส่วนลดของสินค้า partner ที่สำคัญ ไอ ดี Point ยังยังสามารถใช้ชำระค่าสินค้าแทนเงินสดได้อีกด้วยนะครับ และที่สำคัญครับ ไอ ดี Point ตัวนี้สามารถโอน Point ให้กับสมาชิกที่อยู่ต่างประเทศได้ใครไม่เข้าใจยกตัวอย่างเช่นทีมงานของเราอยู่ต่างประเทศแต่ต้องชำระสินค้าเป็นเงินบาทเขาไม่มีเงินบาทไม่มีธนาคารเปิดแลกธนาคารไม่ได้ไม่มีเงินบาทแต่จำเป็นต้องปิดแพ็กเกจในวันนี้เรามี ไอ ดี Point โอนให้เขาเลยครับ เขาจะสามารถเปิดสมัครซื้อสินค้าสมัครแพ็กเกจโดยการใช้ ไอ ดี Point แทนเงินสดได้นี่คือจุดเด่นของ ไอ ดี Point ที่มีเฉพาะสมาชิกอินดีมเท่านั้นสามารถใช้งานได้นะครับผมตัวต่อไปคือโปรโมชั่นทริปท่องเที่ยวต่างประเทศครับทางบริษัทอินดีมก็มีการจัดทริปดีๆทั้งในประเทศต่างประเทศต่างจังหวัดถ้าไปต่างต่างดาวได้ก็จะไปนะครับแต่ตอนนี้สถานการณ์โควิดครับเรามีทริปใกล้สุดคือทริปมาลดีฟครับซึ่งเราจะพาพี่ๆสมาชิกไปพักผ่อนหย่อนใจอย่างเต็มที่อย่างเต็มที่กันสามวันสองคืนนะครับที่ทริปมาลดีฟซึ่งรายละเอียดของทริปเนี่ยผมจะพูดให้ฟังในช่วงท้ายนะครับโปรโมชั่นทริปท่องเที่ยวต่างประเทศต่างจังหวัดเนี่ยเราต้องคอยติดตามทางเพจ อินดีม ไทยแลนด์นะครับเราจะมีการอัปเดตมีการหาทริปดีๆอยากจะพาพี่ๆไปพักผ่อนและที่สำคัญทุกทริปครับมีผู้บริหารของเราไปร่วมด้วยทุกๆทริปเลยไอเราจะมีการอัปเดตโปรโมชั่นประจำเดือนมีนาคมกันก่อนซึ่งมีนาคมนี้ครับเรามีโปรโมชั่นดีๆอย่างโปรโมชั่นลุ้นรับจับแจก Happy Much ครับ สำหรับพี่ๆสมาชิกที่ชำระค่าสินค้าผ่านช่องทางการโอนเท่านั้นใครที่เป็นสายโอนไวเท่านั้นนะครับ หนึ่งพัน หนึ่งหมื่น บาทครับรอรับเลยเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทสำหรับพี่ๆสมาชิกที่ชำระสินค้าผ่านช่องทางการโอนสิ้นเดือนครับผู้บริหารของเราจะมาจับฉลากนำรายชื่อทุกๆคนที่ชำระสินค้าผ่านช่องทางการโอนเท่านั้นมาจับฉลากแจกเงินรางวัลมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทรับทันทีครับหนึ่งสิทธิ์ต่อหนึ่ง เอ่อ หนึ่งการชำระบิลนั่นเองนั่นหมายความว่าคุณซื้อสินค้าหนึ่งครั้งคุณรับหนึ่งสิทธิ์ในการลุ้นโปรโมชั่นลุ้นรับจับแจกนั่นเองนะครับมาถึงสิ้นเดือนเนี่ยมารอลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับเงินรางวัลมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ตัวต่อไปครับคือโปรโมชั่นตัวนี้เลยนะครับโปรโมชั่น Maldives Easy Trip เป็นโปรโมชั่นที่ให้ระยะการทำคุณสมบัติตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงสิ้นเดือนเมษายนเราจะพาพี่ๆสมาชิกบินลัดฟ้าไปเที่ยวไปพักผ่อนที่มาลดีฟกันนะครับซึ่งรายละเอียดอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างต้องทำยังไงถึงจะได้ไปมาลดีฟนะครับสามารถดู ad ประกาศนะครับผ่านทางเพจ อินดีม Thailand ได้เลยนะครับรีบทำนะฮะเราเหลือเวลาอีกเพียงแค่หนึ่งเดือนครึ่งเท่านั้นและทริปมาลดีฟรอเราอยู่นะช่วงนี้น้ำทะเลกำลังใสเลยอากาศน่าเที่ยวมากๆนะครับและที่สำคัญเราได้ไปกับครอบครัวอินดีมและได้ไปกับผู้บริหารของบริษัทอินดีมกรุ๊ปอีกด้วยนะครับใครที่รู้ตัวว่าใกล้สำเร็จแล้วรีบทำใครที่รู้ตัวว่าตอนนี้ยังพอมีโอกาสได้ไปทริปมาลดีฟอยู่ก็รีบทำนะครับ สำหรับตารางการเรียนรู้ของระบบกลางของบริษัทอินดีมกรุ๊ปของเราที่ผมกล่าวไปข้างต้นนะครับเรามีการบรรยายโดยผู้บริหารมีการแบ่งปันประสบการณ์มีการแชร์เทคนิคดีๆนะครับในจากผู้นำมนุษย์เงินล้านของเราทุกสัปดาห์เลยนะครับโดยในหนึ่งสัปดาห์จะมีวันจันทร์นะครับเวลาสองทุ่มตรงเป็นการไลฟ์สดผ่านทาง Facebook ห้องผู้นำระดับต้นนะครับวันอังคารสองทุ่มนะครับเป็นการไลฟ์สดผ่าน Facebook ห้องคนใหม่ใครที่เป็นคนใหม่นะครับอย่าลืมนะครับกดส่งคำขอเข้าร่วมห้องคนใหม่ด้วยนะครับถ้าไม่รู้ลิงก์อยู่ไหนนะครับลองสอบถามผู้แนะนำของท่านกรอกข้อมูลให้พบนะครับแอดมินจะได้กดอนุมัติพี่ๆเข้ากลุ่มและได้เรียนรู้กันนะครับและวันพฤหัสบดีครับเวลาสองทุ่มตรงมาพบกับผมนะครับทุกสัปดาห์เวลาเดิมนะครับผ่านเพจ อินดีม Thailand โอเคขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านมากๆครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับอาหารเสริมของอินดีมอย่าให้ขาดนะครับรักษาสุขภาพเป็นห่วงสุขภาพพี่ๆสมาชิกอินดีมทุกท่านพรุ่งนี้ตื่นมาทำงานทำธุรกิจอินดีมอย่างเต็มที่ขอให้ทุกคนนะครับประสบความสำเร็จในธุรกิจอินดีมนะครับเป็นว่าที่มนุษย์เงินล้านกันทุกๆท่านเลยวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ